มึงอย่ามายุ่งกับปากกับผมกับหน้ากูกูอ่ะสวยกว่าแม่มึงหลายเท่าแล้วกูก็สวยกว่ามึงด้วย
เอ่อ มี
บ้านมึงอ่ะมีกระจกไหมไอ้สัตว์
อีกะลี ถึงมึงจะอยากด่าให้กูเจ็บ แต่กูไม่เจ็บหรอก เพราะมึงต่ำกว่ากูเยอะ อย่างน้อยกูก็มีคนเอา ไม่เหมือนมึง
แกคิดว่าแกสวยเหรอ แกคิดว่าแกดีกว่าคนอื่นเขาเหรอ จริงๆ แกก็ล่านเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยแหละ ไม่ใช่เพราะแกเหรอ ที่แย่งทีรัดมาจากคนอื่นเขาอะเพราะฉะนั้น แกไม่มีสิทธิ์มาด่าฉัน
ปากเธอนี่มันเหนียวยิ่งกว่าหมาอีกนะ หมามันกัดแค่ทีสองทีมันก็ปล่อยละ นี่เล่นกัดไม่เลิกเลย ไก่แค่เรื่องผู้ชายที่มันทิ้งเธอแล้วมาหาฉันเนี่ยนะ โถนี่ ฉันทิ้งไอ้ผู้ชายคนนั้นไปตั้งนานละ ถ้าเธอหิวเนี่ยนะ เธอกลับไปกินของเก่าได้เลย ฉันไม่ว่า
อยากตบหน้าเธอจัง แต่กลัวโดนข้อหาทารุณกรรมสัตว์